การสะสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาติที่ตายแล้วในโลกอื่นได้ บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อน ที่เราก็ทำไปแล้ว ได้ บุญซื่อตรงคือทำก่อน บรรลุก่อนรวยก่อนทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ทำต่อเนื่องได้ต่อเนื่อง ไม่คดไม่โกง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นแต่มนุษย์เรานั้น มีกิเลส <coughs> คดโกงได้ ไม่ซื่อตรง เพราะนั้นจงซื่อตรงต่อบุญจงทำบุญจงสร้างบุญ เพราะบุญนั้นซื่อตรงไม่คดไม่โกง บุญเป็นเสบียงที่จะติดตามตัวเรา ไปในทุกภพทุกชาติ ไม่ทิ้งห่างไม่ทอดทิ้ง แต่คนที่บอกว่ารักเรารักเรานั้นในอนาคต เขาจะต้องทอดทิ้งเราก็ได้ อาจจะทอดทิ้งเราก็ได้ แต่ผู้ที่ไม่ทอดทิ้งเรานั้นคือบุญ ที่ เป็นธุระให้ทุกอย่างการทำอะไรอะไรให้ทุกอย่างความสำเร็จทั้งมวล แต่คนที่บอกว่ารักเรานั้นเมื่อเขาเบื่อหน่ายแล้ว เขาก็ทิ้งเราไปเขาก็ไม่ทำอะไรให้กับเรา เพราะฉะนั้นจงซื่อตรงต่อบุญ กับบุคคลนั้น ก็ซื่อตรงแต่อย่าไว้ใจหมด <coughs> เพราะฉะนั้นเราต้องทำบุญ อยู่กับบุญ ทำบุญนึกถึงบุญ ตามระลึกนึกถึงบุญอธิษฐานจิตให้บุญช่วยทำหน้าที่ case study วันนี้ คุณแม่ เป็นโรคหัวเข่าเสื่อม และเป็นโรคไตเพราะ เดี๋ยวเรามาดูอานุภาพบุญ วิบากกรรมที่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปใช้แรงงานทาสมากเกินไป ในกาลก่อน ประกอบกับปัจจุบัน และเป็นคนตระหนี่ จึงทำให้ปัจจุบันนั้นมีชีวิตที่ลำบากต้องทำงานหนัก จึงเป็นโรคหัวเข่าเสื่อม และอดีตก็เคยปล่อยดอกเบี้ย อะไรปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดแหมพระอาจารย์เรียกไม่ถูก ปล่อยเงินกู้ ดอกโหดเงินกู้ดอกโหด ออกดอกเบี้ยดอกโหด บุญนั้นมารวมกันส่งผลให้เป็นโรคไต แม่ก็จะได้รับบุญที่สร้างพระและบุญบวชของลูกนั่นคือเจ้าของเคสนี้เป็นพระ แม่ก็จะได้ไป สุคติภูมิชั้นสูงขึ้นไป เพราะนั้นบุญนี่สำคัญมาก ต้องทำบุญแม้ญาติของเราพ่อแม่พี่น้อง ลาโลกไปแล้วก็อุทิศบุญได้ บาปไม่ควรทำการกระทำบาปเพื่อผลิตเท่ากับผลิตศัตรูให้มาทำร้ายตัวเราเอง ผลของบาปนั้นน่ะมาทำร้ายเรา ทำให้เราทุกข์ทรมานความทุกข์ทั้งมวลล้วนมาจากบาป ที่เรากระทำเอง ความลำบากความอดอยาก ความอายุสั้นความเจ็บป่วย ความโรคมากทั้งหมดทำเองคือทำบาปเอง ด้วยอำนาจความไม่รู้กิเลสอวิชชา แล้วเราต้องฟังธรรมบ่อยๆเข้าไปในซูมเนี่ยฟังธรรมบ่อยๆหรือมาร่วมบุญปล่อยปลากันฟังธรรม ทุกเช้าเนี่ย บ่อยๆนั่งสมาธิ ตามทางรักษาศีลให้มากๆเราจะได้รู้เข้าใจอะไรแล้วสร้างบุญสร้างบารมีให้มากต่อไป เราก็ปล่อยปลากันมาแล้วยาวนาน ตลอดกาล 21 ปี โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ปล่อยกันทุกเช้า นะถ่ายทอดสด ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง ทำให้เข้าใจธรรมะมีปีติในธรรม ปัจจุบันก็มีซูมและ Facebook ถ่ายทอดไปทั่วโลก เราก็ได้บุญกัน เราก็ปล่อยปลากันมาเนี่ยโดยมีอาโกเป็นประธานก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้า อย่างยิ่งและทุกท่านที่มีจิตเป็นกุศล รับชมรับฟังและเป็นเจ้าภาพ วันนี้อย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ เราก็ปล่อยกันมาจริงๆเนี่ยยาวนานมาก ฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดลมวัดน้ำแห้งน้ำมากอากาศร้อนอากาศหนาว <coughs> เราก็ปล่อยกันมาแล้ว เราก็จะถวายบุญกับหลวงพ่อผู้สร้างวัด ให้เป็นวัดที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดเผยแผ่ได้กว้างไกลไปทั่วโลกได้มากที่สุด ต่อเนื่องที่สุดทุกวัน ไม่มีขาดวรรคขาดตอน24 ชั่วโมง และสร้างเราให้เป็นพระที่ดี สร้างคนให้เป็นคนดี สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี โลกนี้สว่างได้เพราะหลวงพ่อนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อ พวกเราทุกท่าน ตามหลวงพ่อสร้าง หลวงพ่อเป็นชี้หนทางให้แสงสว่าง ในการแสดงธรรม ในการนำนั่งธรรมะ ในการให้กำลังใจ ในโลกนี้ไม่มีใครจะมีคุณเท่าหลวงพ่อแล้วตอนนี้ ทั้งกตัญญูต่อมหาปูชนียาจารย์ ทั้งประกาศคุณความดีของมหาปูชนียาจารย์ ทั้งหลวงปู่และคุณยาย มากมายไม่มีประมาณ ทำดีอย่างเดียว เป็นต้น เราก็ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจักราพรรดิจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรือนธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผิวพรรณผ่องใส หน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานมาก อวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่น ชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณ ขอให้ผมไม่หงอก หนังไม่เหี่ยว ฟันไม่หัก ตาไม่ฟาง หูไม่หนวก หลังไม่ค่อม สติไม่หลง ไม่เลอะเลือน ไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมาก 120 ปี แข็งแรง กระชุ่มกระชวย กระฉับกระเฉง แคล่วคล่องว่องไว ผ่องใสดูดีเหมือน 20 ปี ตลอดกาล ทนทานยาวนานตลอดไป รวยเร็วรวยไว รวยแซงดำดินตลอดไป ถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ เราก็ไปปล่อยปลากัน อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วย ตั้งใจดีนะ หลวงปู่คุมบุญ 072 ชิตังเม เข้าถึงธรรม ชิตังเม เข้าถึงธรรม ชิตังเม เข้าถึงธรรม สาธุ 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 หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลุกๆ เลยทันที เข้าถึงเรือนธรรมกายเดี๋ยวนี้ พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกาย ทรงอภิญญา ปฏิสัมภิทา ปาฏิหาริย์ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ เทศนาภาษาต่างประเทศ อันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย แพร่หลายไปได้ทั่วโลก สมปรารถนาของวงบุญพิเศษตลอดกาลเทอญ 2565년.